วันนี้เนี่ยเราก็จะมาซ่อม เจ้าเครื่องนึ่งขวดนมนะครับ เครื่องนึ่งขวดนมเนี่ยลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ก็เขาเห็นคลิปที่ผมลงไปแต่ก่อนนู้นนะครับ เขาก็เลยสนใจ ก็ ส่งมาซ่อมนะครับ ก็มีหลายหลายคนแล้วนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวก็มาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็ราคาค่าซ่อมเนี่ยก็ไม่แพงนะครับ สามารถ ทัก ปรึกษากันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กกันเลย อันนี้คือเปิดไม่ติดนะครับ เงียบสนิท น่าจะเป็นที่ภาคจ่ายไฟนะครับ เพราะว่า เหมือนคลิปที่ผมลงไปคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนๆนู้นนะครับ น่าจะนานแล้วแหละ ยี่ห้อโดโดเลิฟนะครับ โดโดเลิฟก็คนนิยมใช้กันเยอะนะครับ ยี่ห้อนี้ ส่วนมากส่งไปศูนย์ ศูนย์ก็ไม่ค่อยรับซ่อมนะครับ เพราะว่าแผงเสีย เพราะว่า มีลูกค้าเคยส่งไปนะครับ แต่ว่าเขาไม่ซ่อมให้นะครับ ก็ส่งกลับมาให้ผมซ่อม โอเค เดี๋ยวเราก็ไขสกรูเซียน นะครับ เมื่อแกะสกรูออกแล้วเนี่ยเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ จะเป็น กิ๊บล็อก อยู่นะครับ ก็ค่อยๆดึงนะครับ แข็งนิดหนึ่งนะ โอเค ตัด cable tie ออกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าไฟเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ เสียบปลั๊กไปเลย แล้วเราก็เปิดมิเตอร์มา ตั้งย่านที่ AC โวลต์นะครับ AC โวลต์ รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็มือใหม่เนี่ยถ้า ไม่ชำนาญเนี่ยระวังนะครับเพราะเดี๋ยว ไฟช็อตไฟดูดได้นะครับ นี่นะครับคือไฟเข้านะครับไฟเข้า ไฟ220เข้าแล้วนะครับ แต่ว่าวงจรเนี่ย จะทำงานหรือเปล่า เรามาดูกัน นี้เนี่ยก็อย่าลืม ทำ mark ไว้นะครับ เดี๋ยวตอนเสียบเนี่ยอาจจะหลง โอเค ตรงนี้ด้วย ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับมีเสียงรบกวนนะครับ เสียงรถเสียงลา วิ่งผ่าน แล้วเราก็ ไขแผงวงจรออกมาเลย ดูซิว่ามีไฟ5โวลต์มาหรือเปล่า แต่ว่าแผงเนี่ยเขาก็ค่อนข้างใหม่นะครับ แต่ว่าผมสังเกตดูเนี่ย R ตัวนี้ไหม้ น่าจะเป็น R fill หรือว่าเป็น R อะไรสักอย่างนะครับ แผงวงจรน่าจะพังแล้ว นะ ซ่อมได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นบิดไดโอดเข้า IC ตัวนี้นะครับ ผมว่า IC ตัวนี้เนี่ยน่าจะเจ๊งละ นี่นะครับเป็นรอยระเบิดไม่ใช่ R ระเบิดนะครับเป็น IC ตัวนี้ รอยคราบดำๆนะครับ น่าจะเจ๊งไปแล้วแหละ นี่นะรอยระเบิดปูดมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟดูก่อน ขั้นตอนนี้เนี่ยก็ต้องระวังนะครับหาอะไรมากันไว้ดีๆนะครับ สำหรับ มือใหม่เนี่ยห้าม ทำเองเด็ดขาดนะครับควรส่งช่าง ผู้ชำนาญการดำเนินการดีกว่านะครับ หรือส่งมาที่ผมก็ได้นะครับ โอเค วงจรนี้เนี่ยเป็น buck converter นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นไฟ400โวลต์ ไฟ400โวลต์ไม่มี ไฟ AC มีหรือไม่ ขอดูกันแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟ AC มีนะครับ230ส่วนฝั่งนี้ นี่นะครับไฟมาไม่ถึง ก็ IC ตัวนี้ช็อตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวัดไฟทางออกไฟทางออกต้องได้ประมาณ12โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่มีโอเค วงจรน่าจะเสียเองนะครับ เห็นสภาพไม่มีรอยน้ำไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะดูดตะกั่วออกแล้วก็ IC ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีขายนะครับไม่มีขาย ก็ต้องแปลงวงจร จ่ายไฟใหม่นะครับภาคจ่ายไฟใหม่ มันก็วงจรราคาไม่แพงนะครับ มันลดต้นทุนนะครับ เราเพิ่มตะกั่วไปนิดนึง จริงเราตัดออกไปเลยก็ได้นะครับขานี้ ไม่ได้ใช้เราไม่ต้องเสียเวลามาดูดตะกั่วออกนะครับ นี่นะครับมีรอยชัดเจน โอเคเดี๋ยวผมตัดคลิปไปเลยนะครับ สักครู่ ครับก็ ตัดมา ตอนนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็สายไฟอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันต้องดัดแปลงใส่นะครับ ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเทส ก่อนว่าเครื่องเขาเปิดติดหรือเปล่านะครับ โอเคเครื่องเปิดติด นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบ แล้วก็เทสเต็มระบบอีกทีหนึ่งนะ สักครู่ครับผม ครับก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ ประกอบคร่าวๆไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทส แล้วก็ทดสอบกันเลยนะครับ ก็เสียบปลั๊กไปเลย ผมก็จะเลือกเป็น โหมดฆ่าเชื้อ40 วินะครับ เจ้าฮีเตอร์เขาก็จะทำงาน นะ ทำงานขึ้นไปจนถึง100 องศา แล้วทีนี้พัดลมเขาก็จะทำงานต่อนะครับ ก็ถือว่าเครื่อง เป็นอัน เสร็จนะครับ เซ็นเซอร์เขาทำงานหรือยังเดี๋ยว นี่นะครับฮีเตอร์เขาจะตรงนี้เนี่ยเขาจะหยุดทำงานนะครับเนื่องจากว่าน้ำเขาระเหยหมดแล้วนะ แล้วทีนี้เนี่ยพัดลมเขาก็จะทำงานพร้อมกับไอร้อนออกมานะครับ แต่ว่ามัน error อะไรเอ่ย ครับเมื่อกี้ก็ได้แก้ error code ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็100 องศาอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่พัดลมเขาก็จะทำงานนะครับ นี่นะครับพัดลมเขาก็จะทำงาน พร้อมกับเป่าไอร้อนออกมาอุ่นขวดนมให้แห้งนะครับ เครื่องรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็ซ่อมได้นะครับส่งมาได้เลย หรือว่า โทรมาคุยกันได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ รูปหน้าปกวิดีโอนะครับ ก็เอาละครับ คลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับกับช่างต้า DIY นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ลูกค้าท่านใดเนี่ยมีปัญหาสามารถทักคุยหลังไมค์ได้นะครับ หรือว่าโทรมาหา ที่เบอร์โทรผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ไลน์ ID ไลน์เบอร์กับเบอร์โทรอันเดียวกันนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ ก็เครื่องนึ่งขวดนมตัวนี้เนี่ยผมก็ซ่อมผ่านไปหลายตัวแล้วนะครับ ก็ ถ้าเจ้า CPU ตัวนี้ไม่เสียเนี่ย เราซ่อมได้นะครับ แต่ว่า ข้อควรแนะนำเนี่ยห้ามเอาน้ำล้างตัวเครื่องเด็ดขาดนะครับ ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดนะครับ อย่าให้น้ำเข้าช่องด้านล่างนะครับ เพราะว่าเป็นแผงวงจรไฟฟ้านะครับ เดี๋ยว แผงวงจรมีปัญหา โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย